สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 7447 Take to Travel JO1 Official นะครับ วันนี้แอดมินมาธุระที่อำเภอเนินมะปรางอีกครั้งนะครับ ก็เลยแวะมาทานข้าวที่บ้านมุงนะครับ มาร้านเดิมนะครับ เห็นว่ามันอร่อยแล้วก็มันก็ถูกดีนะครับ ร้านสเต็กบ้านมุงนะครับ ก็เลยแวะมาทานข้าวครับ ตอนนี้ก็ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นของวันที่ 24 นะครับ กรกฎาคม 2568 นะครับกำลังจะเดินทางกลับไปที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านมุงนะครับ บริเวณเทือกเขาหินปูนนี่ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้ก็ถนน เส้นนี้นะครับ บ้านมุงนะครับ ถนนที่นักท่องเที่ยวชอบมานะครับ มีรีสอร์ทข้างสองข้างทางนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้หน้าฝนนะครับ ก็จะไม่ค่อยถนนก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าวิวนี่สวยแน่นอนครับภูเขานี่ก็สวยแน่นอนนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่วันหยุดนะครับแอดมินมาอาทิตย์ก่อนนะครับ มาอาทิตย์ก่อนวันที่เท่าไหร่วันนี้ก็เลยมาอีกครั้งนะครับ ไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยวนะมาทำงานนะครับ ก็เลยแวะมาทานข้าวแล้วก็ ถ่ายบรรยากาศสองข้างทางให้ FC ได้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ บ้านมุงเนินมะปรางนะครับกำลังจะเดินทางกลับช่วงนี้ก็5 โมงเกือบจะ5 โมงนิดนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางกลับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ จากนี้ไปพิษณุโลกก็ไม่ไกลครับ ไม่ถึง100 กิโลนะครับ ก็ขับไปเรื่อยนะครับ ดูสองข้างทาง พอดีวันนั้นมาเที่ยวแต่ไม่ได้ถ่ายเส้นทางกลับให้ FC ได้ดูเนาะวันนั้นแอดมินมาไปบ้านรักไทยไปบ้านผาลังหมีนะครับ มาที่บ้านมุง แต่วันนี้ไม่ได้ไปไหนครับ มาบ้านมุงมาเนินมะปรางแล้วก็แวะมาทานข้าวที่ร้านอาหารสเต็กบ้านมุงนะครับ จุดนี้ก็คือจุดที่เขาดูค้างคาวกันนะครับ แล้วก็จุดขึ้นรถท่องเที่ยวนะครับ รถของชุมชนนะครับทำเป็นรถให้นักท่องเที่ยวได้เช่า แล้วก็นั่งเที่ยวเข้าไปในภูเขานะครับรอบๆภูเขาทางภูเขาหินปูนนะครับ ไปทางน้ำตกไปทางนู้นนะครับ ก็พานักท่องเที่ยวชมบริเวณบรรยากาศภายในบ้านมุงนะครับ ถ้าใครมาก็สามารถเหมาได้นะคันละไม่น่าถึงพันนะ500-600ประมาณนี้นะไม่มั่นใจเพราะมีคลิปที่แอดมินถ่ายไว้อยู่ครับ คลิปที่ชุมชนของบ้านมุงเขาสัมภาษณ์ชุมชนบ้านมุงนะครับ การเหมารถขับรถเที่ยวหลายๆคนนะครับมาสักประมาณ10 คนนี่ก็ได้ครับ หรือว่าไปจอยกับคนอื่นก็ได้นะครับ ตอนนี้แอดมินออกมาจากบ้านมุงนะครับ ตอนนี้ถึง3 แยกแล้วครับ ถ้าเลี้ยว ซ้ายก็จะไป ทางอำเภอวังโป่งนะทางพิจิตรนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็เข้าตัว เนินมะปรางไปสากเหล็กไปพิจิตรนะครับแอดมินก็ จะเลี้ยวขวากลับพิษณุโลกนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง 7447 Take to Travel JO1 Official ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็มีเวลาก็จะถ่ายลงให้ดูถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ได้ถ่ายครับ ก็จะลงแต่คลิปสั้นนะครับ คลิปยาวไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่ครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ งานก็เยอะอยู่ครับ ก็เลยไม่ได้ค่อยมาถ่ายเท่าไหร่ ก็จะมีแปลนไป ที่เหนือวันที่ อาทิตย์นี้ครับ อาทิตย์หน้านี่ครับ จะเดินทางขึ้นไปเหนือนะครับ ไปลำปางนะครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศ สองข้างทาง ทางเหนือนะครับ ช่วงหน้าฝนนี้ให้ FC ได้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปเส้น อุตรดิตถ์หรือว่าไป เส้น สุโขทัยนะ ต้องดูนะครับ ดูบรรยากาศดูฝนก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือบริเวณตัวอำเภอของเนินมะปรางนะครับ แยกข้างหน้าเรานี่ก็ถ้าตรงไปก็ไปอำเภอสักเหล็กไปพิจิตรนะครับ แอดมินก็จะเลี้ยวขวานะครับ ไป นี่ครับเลี้ยวมาแล้วนะครับ ไปพิษณุโลกนะครับ อำเภอเนินมะปรางไปพิษณุโลกนี่ก็76กิโลนะครับ ไม่ได้ไกลมากนะครับ จาก ตัวอำเภอไปบ้านมุงก็ประมาณ6กิโลนะครับ ถนนก็เป็นถนนเลนสวนนะครับ แต่ก็ดีอยู่นะครับ โครงการก็น่าจะมี4เลนนะครับ ถนนเส้นนี้ เป็นเส้น ที่นักท่องเที่ยวเดินทางบ่อยนะครับ เส้นนี้นอกจากจะกลับพิษณุโลกได้ แล้วก็สามารถขึ้นไป ชมวิวที่เทือกเขาบ้านรักไทยนะครับ ได้นะครับ เส้นนี้ก็ผ่านเหมือนกันนะครับ แต่ขึ้นทางฝั่งนี้ก็จะชันนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ชันมาก ไม่ชันแต่ไม่ระยะทางไม่ไกลมากครับ เป็นทางลัดขึ้นบ้านรักไทยนะครับ บรรยากาศตรงนั้นวันอาทิตย์ก่อนที่แอดมินไปก็บรรยากาศก็ดีนะครับ แต่ช่วงนี้ฝนตกนะฝนลงตลอดมา 2-3 วันแล้วพิษณุโลกนี่ครับ จะครึ้มเนี่ยอย่างนี้ทั้งวันนะครับ มีฝนตก ตลอดนะครับ ทั้งกลางคืนทั้งวันนะครับ บรรยากาศก็จะดีหน่อยครับ มี ทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ เพราะว่าหน้าฝนนี่ท้องฟ้ามันจะโปร่งดีนะครับ มันจะไม่มี หมอกควันนะครับ มันก็จะสวยงามไปอีกแบบนะครับ นี่ถนนก็ดีมากนะครับ ถนนเส้นนี้ไม่นั่นนะดีมากเลยครับ ไม่มีหลุมมีบ่อก็แล้วกันนะเส้นนี้จะดีตลอดเลยครับ ไม่มีเสียนะเส้นนี้ถ้า นั่นคือ ของ ทางหลวงเขามาทำเลยครับเพราะมันเป็นเส้นท่องเที่ยวเนาะ แอดมินมาทีไรก็อย่างนี้ครับ ไม่เคยเห็นถนนว่าไม่ดีนะครับ ตรงนี้ เส้นเนี้ย ถนนเขาดีมากเลยครับ ดูทิวเขาข้างหน้าครับเนี่ยตอนเย็นๆนะครับตอน5 โมงเย็นเห็นไหม เพราะนั้นแอดมินก็ถ่ายลงคลิปสั้นอยู่ครับ มันตรงจุดบริเวณนี้ สวยงามมากนะครับมัน เป็นเทือกเขาบ้านรักไทยนะครับ บรรยากาศสวยงามครับข้างๆก็จะเป็นทุ่งนานะครับ อาจจะเป็นพื้นราบสลับภูเขานะครับพิษณุโลกเนี่ย พื้น ราบก็จะอยู่ทางโซนบางระกำบางกระทุ่มนะครับแล้วก็ นคร วังทองนี่ก็จะมีส่วนหนึ่งเป็นที่ราบนะครับส่วนเนินมะปรางก็ที่ราบมีภูเขาอีกส่วนหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่ราบเลยนะครับ อีกฝั่งก็จะเป็นภูเขาตลอดเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นแยกกกไม้แดงนะครับ ก็จะมีตลาดนัดนะครับ ตอนเย็นนะครับ แยกข้างหน้าเรานะครับ เราก็จะเข้าสู่ถนนหมายเลข 11 นะครับ จากหมายเลข 1295 ก็เข้าสู่ถนนหมายเลข 11 นะครับ ตรงนี้ เราก็ต้องเลี้ยวซ้ายไปยูเทิร์นกลับนะครับ นี่ครับ เป็นถนน4เลนนะครับ เลี้ยวซ้ายไปยูเทิร์นนะครับ ตรงไปก็ไปอำเภอสากเหล็ก ไปพิจิตรนะครับ ไปตากฟ้าไปอำเภออินบุรีนะครับ ไปจบถนนเอเชียฝั่งโน้นนะครับ ถนนหมายเลข 11 นะครับ เป็นเส้นหลักนะครับแอดมินก็จะยูเทิร์นนะครับ จากตรงนี้ไปอำเภอวังทอง 10 กิโลนะครับ วันนี้รถไม่เยอะนะครับ เป็นวันธรรมดา ไม่ใช่วันหยุดนะครับ รถก็ไม่ค่อยเยอะ เดินทางก็สะดวกสบายนะครับ ตอนนี้ก็จะ6 โมงแล้วยังไม่ค่ำเลยครับ6 โมงแล้วด้วยนะครับ6 โมงนิดๆยังไม่มืดเลยนะแอดมินก็จะยูเทิร์นตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าไปตัวจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ระยะทางจากนี้ไปก็ประมาณ 30 กิโลนะครับวันนี้โป่งมานิดหนึ่งครับ เย็นๆก็น่าจะตกนะ ดูแล้ว เพราะว่ามันตกตอนเย็นตลอดเลยครับ ช่วงนี้พายุเข้านะครับ พายุวิภานะครับ ตอนนี้ก็มาถึงอำเภอวังทองแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะข้ามแม่น้ำวังทองนะครับ ข้ามไปปุ๊บก็เจอ ตลาด เก่า100 ปีวังทองนะครับ อยู่ซ้ายมือเราเนี่ยครับ เราสามารถไปจับจ่ายซื้อของได้นะครับ เป็นตลาด เย็นนะครับ คนก็จะเยอะมากนะครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็นสามแยกนะครับ ถนนหมายเลข 12 นะครับ เป็นเส้น ไปอีสานนะครับ ไปถึงมุกดาหารนู่นแหละครับ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าตัว เมืองนะครับ เข้าหมายเลข 12 ถ้าเราเลี้ยวขวาก็ไปที่ เขาค้อหล่มสักไป นครไทยไปเลยไปนู่นนะครับ ไปอีสานนะครับ ตอนนี้เราเลี้ยว ซ้ายเข้ามาเข้าสู่ถนนหมายเลข 12 แล้วนะครับ ตรงนี้ ก็ จากนี้ไปก็ประมาณ 20 กิโลนะครับ ไป ที่ตัว จังหวัดนะครับอำเภอวังทอง ก็ไม่ไกลมากนะครับ พอเข้าถนนหมายเลข 12 นี้ก็ รถก็จะเยอะขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า คนใช้เส้นนี้เยอะนะครับ เพราะว่าเส้นที่เดินทาง ไปทางอีสานเนาะแล้วก็จากเหนือลงมา ทางนี้นะครับ ก็จะไปอีสาน รถก็จะเยอะนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเป็นเทศกาลนี้ติดนะครับ เส้นนี้ รถเยอะจริง ๆ นะครับ เพราะเป็นเส้นเลี่ยงด้วยครับ เลี่ยงรถติดนะครับ บรรยากาศยามเย็นๆของ อำเภอวังทองนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 นะครับ เก็บบรรยากาศ ยามเย็นๆ ของจังหวัดพิษณุโลกให้ FC ได้ ชมกันครับ ด้านขวามือเรานี่ก็จะเป็นภูเขา สมอแขงนะครับ ที่แอดมินชอบมาทำบุญตรงมูลนิธินะครับ ที่มาทำบุญบริจาค ข้าวสารนะครับ บริจาคพวก อุปกรณ์ทำโรงทานให้ คนมาทำบุญโรงเจได้ทานกันครับนี่แอดมินชอบมาทำบุญที่บนเขานี่ครับ แต่เราก็ต้องไปยูเทิร์นขึ้นนะครับ บรรยากาศข้างบนนี่ก็มีที่จุดถ่ายรูปสวยงามเหมือนกันนะครับ ถ้า FC ได้มาหรือผ่านมาก็แวะไปขึ้นไป ทำบุญได้นะครับ มีอยู่วัด 3 วัดนะครับ มีวัดอยู่ 2 วัดนะครับ แล้วก็มีมูลนิธิ จุดถ่ายรูปจุดเช็คอินเยอะนะครับ บริเวณเขาสมอแขง สวยๆทั้งนั้นเลยครับวิวเนี่ยถ้าถ่ายจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ แยกข้างหน้าเรานี่ก็คือแยก CP นะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไป สุโขทัยไปอุตรดิตถ์นะครับ ขึ้นเหนือนะครับ ตรงไปก็เข้าเมืองนะครับ ไปแยกอินโดจีนนะครับถ้าตรงไปครับ ข้างหน้าเราก็คือแยกอินโดจีนนะครับ ถ้าเข้าเมืองก็ขึ้นสะพานไปเลยนะครับ ถ้าจะไปกรุงเทพก็เหวี่ยงซ้ายนะครับ หรือจะไปเหนือก็ต้องเหวี่ยงซ้ายเหมือนกันนะครับ เพื่อจะไปลอดสะพานนะครับ ตรงไปเข้าเมืองนะครับ ขึ้นสะพานนะครับ ตอนนี้รถไม่ติดนะครับ เพราะว่ามีสะพานแล้วเมื่อก่อนจะรถจะติดมากนะครับ สี่แยกอินโดจีนนี่ก็ถือว่าเป็นจุดที่รถติดมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันอะไรก็จะติดนะครับ เพราะเนื่องจากรถมาจากกรุงเทพนะครับ รถมาจากทางอีสานนะครับ รถออกจากเมืองนะครับ รถมาจากทางเหนือนะครับ ก็จะมาตรงแยกอินโดจีน พอทำสะพานข้ามแยกเสร็จรถไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ติดเลยครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นวงเวียนที่งงๆนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่เคยผ่านมาก็จะงงนะ เวลาเข้าวงเวียนด้านล่างเนี่ยด้านล่างสะพานนะครับ เป็นวงเวียนที่งงๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไปได้ละต้องขับรถระมัดระวังกันนิดนึง ก็ถ้าไม่ได้ก็วนวงเวียนอยู่นั่นแหละ วนจนออกได้นะครับ แรกๆแอดมินก็งงอยู่เหมือนกันแหละ แต่ก็ค่อยๆขับนะครับ ข้างหน้าเราก็จะเข้าสู่ตัวเมืองของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เนื่องตอนนี้ขนส่งรถโดยสารก็ย้ายมาอยู่ตรงแยกอินโดจีนแล้วนะครับ มีอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในเมืองก็มีนะ แต่ว่าส่วนมากรถทางไกลก็จะแวะจอดตรงแยกอินโดจีนนะครับ เป็นขนส่งใหม่นะครับ ในเมืองก็จะเป็นขนส่งเก่าก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ จะมีรถสายใกล้ๆวิ่งเข้าไปนะครับ ตอนนี้สะดวกสบายครับ มีรถแท็กซี่ มีแกร็บ มีอะไรเรียกได้ครับ ถ้ามาพิษณุโลกนี่ก็ทุกที่นะของประเทศไทยเดี๋ยวนี้การคมนาคมสะดวกมากนะครับ การเดินทางอะไรก็ไม่ต้องห่วงใช้ผ่านทางแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ มันง่ายทุกอย่างนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง 7447 Take to Travel JO1 Official ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณ FC มากๆนะครับ ถ้าไม่มี FC ช่องแอดมินก็คงอยู่ไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันนะครับ อาทิตย์หน้าแอดมินทำงานเสร็จแล้วแอดมินก็จะเดินทางไปที่เหนือนะครับ ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ไปทำธุระด้วยนะครับ ก็ยังไงก็จะเก็บภาพสวยๆมาฝาก FC นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ